โอ้โหเช้านี้ดู ว่านหางจระเข้สวยงามมากๆเลยนะวันนี้เขา ออกดอกนะนี่โอ้โหช่อดอกนี่ยาวเป็นเม็ดเลยฮะเนี่ย ดอกเขาสวยงามนะ หลายคนปลูกแต่ไม่เคยเห็นดอกนะ พวกนี้ปลูกต้อง ให้อยู่ในสภาพที่แบบว่า อดอยากบ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ก็ มุมกาแฟของน้าเล็กก็อยู่ในธรรมชาติฮะนะ พามาชม บรรยากาศริมคลองแล้วก็ เนี่ยเห็นดอกสวยๆของ ว่านหางจระเข้ กำลังเริ่มที่จะ เริ่มจะบานนะเนี่ยเริ่มค่อย เนี่ยสีเดียวกับ แก้วกาแฟเลยฮะเขียวเหลือง ถ้าเขาอยู่กลางแดดสีออกจะ เด่นกว่านี้เนี่ยแต่ ตอนนี้มันอยู่ในค่อนข้างที่จะร่มนิดหนึ่งนะ เนี่ยบรรยากาศเช้านี้สวยๆงามๆกันนะ อยู่กับ ธรรมชาติสวยๆอันนี้คือต้นโบตัน ปลูกแบบธรรมชาติให้เขาอยู่แบบธรรมชาติด้วย สวยงาม ได้ ไอน้ำอยู่ใกล้ๆคลองเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีเลย นี่ปลูกแบบร่มรำไรนะเพราะว่ามันจะมีเนี่ยข้างบนเนี่ยก็คือต้นตะแบก ดูฮะ มันปกคลุมไม่ได้ไม่ได้ตัดกิ่งนะต้องตัดกิ่งกว่านี้มันถึงจะ ใบถึงจะแข็งแรงกว่านี้ มันอยู่ร่มเกินไปก็เลย ใบค่อนข้างที่จะออกเขียวนะ เขียว แล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ต้องให้แสงแดดเข้าเต็มๆกว่านี้อย่างน้อยครึ่งวันนะจะดี ไม้ที่ถือว่าปลูก แบบธรรมชาติได้สวยงาม ปลูกประดับ ใครสนใจแบบแต่งสวนเนี่ยก็ ลอง ใช้ปลูกดูจะสวยมากนะ ปลูกเป็นพุ่มเป็นซุ้มอะไรเงี้ยก็สวยนะ แต่ว่าต้องมีเครื่องปลูกให้เขานะ เป็นพวกกาบมะพร้าวสับก็ได้นะ เนี่ยนั่นแหละใช้ขุยมะพร้าวนะใส่ เป็นตะกร้านะ ผสมดินสักหน่อย สวยงามฮะ ยิ่งถ้าเขาออกดอกนี่ก็จะสวยเลยนะเหมือนอดอกจะเหมือน ดอกแก้วมังกรบานคืนเดียวนะแต่กลิ่นหอมนะเขาบานกลางคืนนะ ดอกสวยดอกหอม ใบเป็นแผ่นบางๆสวยงาม ก็ถือว่าแปลกตาเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาดูกัน ตรงนี้ก็ รอบต้น ตะแบกนะนั่นเลยก็ปลูกอะไรไว้เยอะเกาะไว้เยอะนะ ข้างล่างก็ เอา จงอางมาสุกไว้ก่อน แต่ก่อนจัดสวนตรงนี้ สวยงามไปพักหนึ่งนะ พอมัน ดินมันแน่นมันเริ่มนิ่มก็ ไม่สวยแล้วนะแต่ว่าก็ยัง หลงเหลือความงามไว้บ้างนะพวก ตระกูล หางจระเข้เนี่ย พอหลงเหลือไว้มัน อดอยากอดน้ำก็เลยต้องออกดอกซะนี่แหละ เดฟเกล็ดปลานะ นี่ ก็ได้ฝนก็งามขึ้นมา แต่ที่ไม่อยากให้งามคือ เนี่ย ตำลึงเนี่ย ขึ้นดีจริงๆ ต้องไปเด็ดเอาไปให้ปลา เนี่ย สวยๆงามๆเนี่ย ถ้าเราอยาก จะเอาไปแต่งสวนแต่งอะไรก็ค่อยเด็ดไปเสียบเพราะมันปลูกง่ายนะพวกเดฟเกล็ดปลาเนี่ย ก็ เป็นเฟิร์นชายผ้านะ เฟิร์นชายผ้ามีหลายสายพันธุ์มากนะไม่รู้ชื่ออะไรกันบ้าง นี่ ชายเขาเริ่ม ย้อยลงมาเริ่มย้อยลงมาสวยๆเริ่มยาว ก็ น่ารักดีนะ เฟิร์นชายผ้าก็ ต้องแสงรำไรนะไม่ใช่ว่าแสงจัดนะแสงจัดเกินไปก็ไม่ไหว เพราะพวกเฟิร์นเนี่ยเขาต้องการความชุ่มชื้น ก็เลยเอามาไว้ในมุมทางทิศตะวันตก แสงเข้าฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น โบตันนะ ตะกร้าเก่านะเลยก็ใส่ ดินผสมกาบมะพร้าวใส่ลงไปนะแล้วก็เอา ก้านโบตันเนี่ยมาเสียบเสียบเสียบใส่ เนี่ยบางส่วนก็ตายไปนะส่วนใบบางตายแต่ว่า โคนเขายังอยู่นะฮะเนี่ยโคนยังเขียวอยู่ เนี่ยก็สามารถที่จะ เนี่ย แตกหน่ออะไรขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก็เต็มฮะแต่ต้องใช้เวลานะ กว่าที่จะเต็มตัวนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะ อาจจะเป็นปีนะแต่ว่า เรื่องของธรรมชาติเราก็ปล่อยไปฮะ เราไม่ได้ไปเร่งไปรีบอะไรนะ ปล่อยให้เข้าไป สวยงามไปเรื่อยๆในธรรมชาตินะ เนี่ยอยู่ริมคลอง ปลูกไม้แต่ละชนิดก็ต้องเข้าใจฮะนะ อันนี้เป็นกล้วยไม้เล็กจำไม่ได้ว่าสายพันธุ์อะไรเลี้ยงไปหลายปีก็ไม่ออกดอกก็เลย ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่นะ แต่ก่อนเกาะอยู่ต้นไม้ในสวนโรงพยาบาลฮะ ไม่ออกดอกสักที ก็เลย ย้ายมาที่นี่ อนุบาลไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนี่ยก็เริ่มฟื้นกันแล้วนะ นี่ พวกรากของเขาเนี่ยก็ ใช้ออกหากินหาเกาะอะไรเงี้ยเพียบแล้ว ดู ความสวยงามของ ใบของ โบตันเนี่ยใบแบนๆเนี่ย แล้วก็หยักๆสวยๆนะเนี่ยอยู่กับธรรมชาตินะมันมีความสุขอย่างนี้แหละ มีราคาหรือไม่มีราคาเราไม่รู้แต่ว่าเราสร้างคุณค่าให้เขา นะ พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เราก็มีความสุขละ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะ เนี่ยตรงนี้ก็ เดิมปลูก กล้วยไม้แคทนะแคทก็ ตายไปนะมันแล้ง ก็เลยเอา เดฟกับเขาฤาษีมาเกาะไว้นะเดี๋ยวก็ เริ่มฟื้นละแต่ก่อนมัน แห้งเหี่ยวนะเริ่มฟื้นละ เนี่ย พอมันเลื้อยมาแล้วมาหาอาหารได้นะก็อันนี้เป็นกาบมะพร้าวนะ ที่น้าเล็กชำ พวก โหย่านะโหย่าหัวใจนะหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์นะ นะ มันก็จะอยู่ร่วมกันนะนะสวยงามร่วมกัน กาบมะพร้าว ทั้งลูกนะเนี่ยนะ เอาแค่กะลาออกนะข้างในก็ ใส่ดินไปนิดหน่อย เขาก็อยู่ได้นะ ต่อไปก็ เนี่ยจะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนตัวนี้ก็เป็นกล้วยไม้นะ เอื้องโมกนะ ได้มาจาก สวนของเพื่อนที่ จังหวัดตราดนะ จากสวนเงาะเขาโละออกจากต้นเงาะนะ ก็เอามาเลี้ยงไว้ก่อนนะอนุบาลไว้ก่อนก็เริ่มเริ่มฟื้นแล้วตอนแรกเหี่ยว แห้งนะตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว เนี่ยเริ่มสดใส ใบเขาจะเป็นใบกลมๆนะ แต่ก่อนใบกลม เหี่ยวๆนะตอนนี้ใบกลมเต่งตึงแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะ นี่แหละธรรมชาติสวยๆของน้าเล็กก็อยู่แบบนี้แหละ ก็สวยงามไปตามธรรมชาตินะ ดูแล้วก็เพลินๆทุกเช้า อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็พามาจิบกาแฟแล้วก็มาอัปเดตไม้ที่น้าเล็กปลูกไว้เกาะต้นตะแบกเนี่ยนะ บรรยากาศแบบป่าๆนะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ ชอบธรรมชาติรักธรรมชาติเหมือนน้าเล็กครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ